ชายแดนไทยกัมพูชา ที่ซึ่งเทือกเขาพนมดงรักทอดตัวยาว ราวกับกำแพงธรรมชาติกั้นแบ่งสองแผ่นดิน มีเรื่องราวหนึ่งซ่อนอยู่ภายใต้เงาของกาลเวลา เรื่องราวของปราสาทหินโบราณที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว ท้าทายทุกกฎเกณฑ์แห่งสถาปัตยกรรมขอมที่เคยมีมา ปราสาทตาเมือนธม โบราณสถานที่ที่ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งปลูกสร้างจากหินทราย แต่คือតំานที่ถูกผนึกไว้ด้วยความเชื่อและอาคมนับพันปี ผู้คนในท้องถิ่นต่างเล่าขานถึงพลังงานลี้ลับที่ยังคงวนเวียนอยู่ณที่แห่งนี้ พวกเขาเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่ปราสาท แต่คือประตูที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับภพภูมิที่มองไม่เห็น และประตูบานนั้นกำลังจะถูกใครบางคนพยายามเปิดออกอีกครั้ง แต่พวกเขาจะรู้หรือไม่ว่า การไขปริศนาที่ถูกลืมเลือนไป